ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำ ทำอะไร ทำห่อหมกปลาจ้า พอดีไม่มีใบตองเนาะ เราก็เลยใช้พริกเนาะ เป็นตัวห่อ เอาปลาแล้วก็คลุกกับเครื่องแกงปรุงรสตามใจชอบจ้ะ ตอนนี้เราก็ใส่กะทิลงไปเนาะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ
อันนี้กวนหน้าจ้ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้ากับน้ำกะทิเนาะ กวนพอให้หนืดให้ข้นก็พอค่ะ จะเนียนประมาณนี้เนาะ
ห่อหมกของเราเราใช้กะหล่ำปีที่เราลวกแล้วเนาะ ลองไปในพริกจ้ะ ถ้าใครมีแบบเหมือนใบยอใบอะไรอย่างนี้เนาะ จะอร่อยมากเลยจ้ะ
ตักใส่เลยจ้ะ บิสมิลลาห์ค่ะ นำไปนึ่งเนาะ ปิดฝา หยอดหน้าจ้ะ โรยหน้าจ้ะ มะกรูดด้วย จ้ะ แล้วก็นึ่งต่อไปจนกว่าจะสุกเนาะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย ยกขึ้นเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นี่จ้ะ นี่ห่อหมกของเรา ห่อหมกปลา เชิญแซ่บจ้ะ ไม่ต้องสั่น ไม่ต้องสั่น เดี๋ยวหล่น มาจ้ะ เรียบร้อย ได้ข้าวมาช้อนหนึ่ง <laughs> กินข้าวก่อน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ห่อหมกจ้ะ อืม นี่ ชิมน้ำก่อน บิสมิลลาห์ อืม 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 อร่อย อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างที่ทำ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย
ว้าว